อรุณสวัสดิ์คุณผู้ดูทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สี่คูณสี่เท่ากับสิบสี่และในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม palworld กันอีกเช่นเคยนะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีที่เราจะเอาเทพเจ้าไปเป็นขี้ข้าเป็นแรงงานของเรานั่นเองนั่นก็คือเจ้าอนูบิสนั่นเองถามว่าทำไมต้องเป็นเจ้าอนูบิสนะก็เพราะว่าเจ้าอนูบิสเนี่ยเขามีเลเวลงานฝีมือเนี่ยอยู่ที่เลเวลสี่เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยกด craft อุปกรณ์ทำกระสุนเยอะๆหรือว่าทำชิปทำชิ้นส่วนอะไรเยอะๆเนี่ยเราจะต้องใช้มอนที่มี skill งานฝีมือและถ้ายิ่งมอนมี skill งานฝีมือที่เลเวลสูงมันก็จะยิ่งทำได้เร็วมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของผมเนี่ยผมสร้างโลกเล่นคนเดียวผมก็เลยกระจายการทำงานไปเนี่ยไปแต่ละฐานซึ่งฐานที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นฐานที่ผมเอาไว้ craft ของต่างๆ craft วัตถุดิบต่างๆเนาะแล้วก็ในการ craft เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้เจ้าอนูบิสเพราะว่าเวลาที่เรา craft ของยิ่งของเลเวลสูงแล้วเรา craft เยอะๆเนี่ยมันก็จะยิ่งใช้เวลาเยอะและเจ้าอนูบิสมี skill งานฝีมืออยู่ที่เลเวลสี่ดังนั้นมันจะทำให้เรา craft ของได้เร็วขึ้นทำไมผมถึงมาแนะนำให้ใช้เจ้าอนูบิสนั่นก็เพราะว่าเจ้าอนูบิสเนี่ยเวลาที่เราเอามอนไปผสมกันแล้วได้เจ้าอนูบิสมาเนี่ยน้องเนี่ยจะตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กแล้วมันดูไม่เกะกะไม่ใหญ่เกินไปแต่ถ้าเราเนี่ยไปจับเจ้าอนูบิสที่เป็นบอสเนี่ยมาทำงานเนี่ยก็คือตัวมันใหญ่แล้วมันแบบเออดูสภาพดิมันต้องมายืนเรียงกันสี่ห้าตัวเพื่อทำงานอะแล้วแบบเออมันตัวมันใหญ่ชิบหายอะมันมันมันดูเกะกะเราก็เลยจะอ่าเรียกว่าไปเอามอนชนิดอื่นมาผสมกันเพื่อให้ได้เจ้าอนูบิสตัวเล็กกระจ้อยมาเป็นขี้ข้าของเราและในคลิปนี้นะครับผมจะใช้มอนแค่สองตัวเพื่อที่จะแบบว่าให้คุณผู้ดูที่แบบว่าเออเพิ่งเริ่มเล่นเกมอะไรเนี้ยจะได้ไปจับได้ง่ายๆแล้วก็เอามาทำตามได้ง่ายๆซึ่งมอนที่ผมจะใช้ก็จะมีสองตัวตัวแรกก็คือเจ้าน้องกระเบนตัวนี้แล้วก็เวลาที่เราเอามอนมาผสมพันธุ์กันเนี่ยจะต้องเป็นมอนที่คนละเพศกันมอนมันมีมอนตัวผู้กับมอนตัวเมียเราจะต้องใช้มอนตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวถ้าหากว่าเราไปใช้มอนตัวผู้เหมือนกันหรือว่าตัวเมียเหมือนกันมาอยู่ในคอกเดียวกันเนี่ยมันจะไม่ท้องเพราะว่าเออมันมันเอากันไม่ได้ทีนี้อีกหนึ่งตัวที่ผมจะใช้นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับก็คือเจ้าน้องไดโนเสาร์สีฟ้าตัวนี้นั่นเองเราจะไปเอาสองตัวนี้เนี่ยมาผสมกันเพื่อที่เราจะได้เจ้าอนูบิสมาใช้งานตั้งแต่ต้นเกมนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปจับเจ้ากระเบนก่อนแล้วกันเวลาที่เราจะดูว่ามอนตัวนั้นเนี่ยมันเกิดอยู่โซนไหนบ้างเนาะให้เรากดไปที่กระเป๋าอาจจะกดปุ่มแท็บหรือไม่ก็กดปุ่มปุ่ม อี เอส ซี ก็ได้แล้วก็มาคลิกที่สารานุกรมแล้วเราก็คลิกไปที่มอนที่เราต้องการเนาะเดี๋ยวผมจะลองคลิกเจ้าตัวน้องกระเบนแล้วก็ให้เรามาดูตรงนี้ครับตรงคำว่า status ข้างๆคำว่า status เนี่ยมันจะมีคำว่าถิ่นที่อยู่แล้วก็จิ้มไปเลยแล้วเราก็มาดูนี่จุดเหลืองๆเนี่ยมันคือมอนที่มันจะเกิดเนาะแต่ว่าให้เรามาดูขวาล่างก่อนซึ่งขวาล่างเนี่ยมันจะมีรูปดวงอาทิตย์กับรูปดวงจันทร์อยู่ซึ่งมันก็คือเวลากลางวันกับกลางคืนมอนบางตัวจะ จะเกิดเฉพาะกลางวันเท่านั้นบางตัวมันก็จะเกิดกลางคืนเท่านั้นส่วนเจ้าน้องกระเบนเนี่ยเออมันเกิดทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะเราก็คลิกดูได้เลยซึ่งผมจะพาไปจับเจ้าน้องกระเบนใกล้ๆเกาะเกิดละกันเพราะว่ามันอยู่ใกล้เกาะที่เราเกิดเนาะเราก็สามารถจับได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยก็คือโซนนี้ไปกันเลยเราก็มาถึงบริเวณที่เราเนี่ยจะไปจับเจ้าน้องกระเบนกันแล้วนะครับเมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยเลาะริมชายหาดมาเลยซึ่ง ถ้าเราไปขึ้นบนเกาะเนี่ยอาจจะไม่เจอหรืออาจจะเจอน้อยเนาะเราเลาะริมชายหาดมาเรื่อยๆแล้วเราก็จะเจอฝูงกระเบนเราเจอเจ้าน้องกระเบนแล้วต้นเกมเนี่ย damage เราอาจจะไม่เยอะแล้วเราก็อาจจะไม่ได้มีลูกบอลเลเวลสูงๆเนาะเราก็ให้เราเนี่ยทำการยิงน้องไปก่อนซึ่งน้องเลเวลสามเองต้นเกมเราอาจจะมีธนูง่อยๆเนาะเราก็เอาธนูเนี่ยยิงน้องไปให้เลือดน้องเนี่ยเหลือน้อยที่สุดแล้วเราก็ค่อยปาบอลจับนะและเวลาจับเนี่ยแนะนำให้จับไปสัก สี่ห้า ตัวว่าถ้าเราจับไปตัวเดียวเนี่ยมันเราก็ไม่รู้ว่ามันได้เพศอะไรเนาะแล้วก็มอนอีกหนึ่งตัวที่ผมจะพาไปจับนั่นก็คือเจ้าน้องไดโนเสาร์สีฟ้าตัวนี้นี่เองซึ่งเจ้าน้องเนี่ยเขาจะ spawn เกิดอยู่ที่เกาะทางซ้ายจากเกาะเกิดเราเกิดตรงนี้เนาะแล้วเราก็เปิด map มาทางซ้ายเลยแล้วเราก็จะเจอน้องเนี่ยเกิดอยู่เต็มเลยนะครับเอาจากประสบการณ์ของผมเลยนะเวลาที่เรามาถึงเกาะนี้แล้วเนี่ยให้เราวิ่งขึ้นไปหาบอสตัวสีเหลืองเนี่ยครับบอสเลเวลสามสิบเอ็ดตัวสีเหลืองๆนี่แล้วเราเนี่ยจะมีโอกาสเจอเจ้าน้องไดโนเสาร์สีฟ้าที่เราจะมาจับเนี่ยมากขึ้นนั่นเองเอาละมาปุ๊บเจอปั๊บขมับหายปวดทาหนวดหายงอแล้วเราก็เจอแล้วเจ้าน้องไดโนเสาร์ซึ่งผมบอกไว้ก่อนแล้วกันเนาะโลกที่ผมเล่นเนี่ยคือผมเล่นคนเดียวสร้างเล่นคนเดียวผมก็เลยตั้งค่าให้มันเนี่ยมีโอกาส spawn มอนเนี่ยได้มากขึ้นนะครับก็คือถ้าใครกดเล่นธรรมดาอาจจะเจอน้องแค่ตัวเดียวหรือสองตัวแต่ว่าผมเนี่ยปรับปรับให้เราเนี่ยมีโอกาสเจอมอนได้มากขึ้นดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็มีตรงนู้นเนี่ยก็มีเนี่ยฟ้าฟ้าลำไรลำไรเนี่ยบางทีเนี่ยมาเป็นฝูงเลยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยน้องใจเย็นแล้วก็เวลาเราเพิ่งเล่นเนาะถ้าเราเพิ่งเล่นเนี่ยเราก็ค่อยๆยิงน้องน้องเวลสิบแปดเองเราก็ยิงน้องไปเรื่อยๆจนเลือดเลือดน้องอ่ะใกล้จะหมดแล้วเราค่อยปาบอลไปจับเนาะแต่ว่าผมเนี่ยเออเรียกว่าเวลตันแล้วเนาะบอลก็เวลสูงแนะนำถ้าจะมาจับอย่างน้อยเนี่ยควรเก็บบอลสีเหลืองหรือไม่ก็สีเขียวมาก็ได้เพราะว่ามัน drop ตามพื้นเนาะบอลสีเขียวบอลสีฟ้าเนี่ยโอกาสจับจะต่ำเนาะแล้วเราก็อาจจะต้องเปลืองบอลเยอะดังนั้นฮะจึงแนะนำว่าให้เราเนี่ยเก็บบอลสีเขียวมาเนี่ยเห็นไหมมันร่วงตามพื้นเต็มเลยเราก็เก็บมาแล้วเราก็เอามาปาใส่มันได้เลยตีก่อนนะแล้วค่อยปาเอาละครับท่านผู้ดูทุกทุกท่านเนาะเมื่อเราได้เจ้ามอนที่เราต้องการมาแล้วเนี่ยก็คือเจ้าปลากระเบนกับน้องไดโนเสาร์สีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาน้องทั้งสองตัวเนี่ยมาอ่าสปาร์ฮัมกันแล้วเราก็จะได้ไข่มันออกมาซึ่งก่อนที่เราจะเอาน้องเนี่ยไปสปาร์ฮัมกันเนี่ยเราจะต้องมาเช็ค off มันก่อนนะครับสังเกตที่เจ้าตัวปลากระเบนนี้แล้วมันจะมีเรียกว่านั่นก็คือเป็น skill ติดตัวนี่แหละแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีไม่เหมือนกันบางตัวก็เหมือนบางตัวก็ไม่เหมือนบางตัวก็มีหนึ่งบางตัวก็มีสี่หรือบางตัวก็ไม่มีเลยก็มีให้เรานะครับพยายามหา ตัวที่มี skill ตัวนี้ติดตัวมา ตัวนี้ skill บ้างาน ซึ่งคุณสมบัติของ skill นี้เนี่ยมันจะทำให้ค่า sand เนี่ยลดช้าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้ามี Diet Master มาด้วยก็ดี ถ้าอิ่มตัวจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามอนเราเนี่ยไม่มี skill พวกนี้เลยก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราสามารถไปแก้ไขกันในเรียกว่าอุปกรณ์ผ่าตัดได้ ซึ่งต้นเกมอ่ะเรายังไม่มีหรอกเราก็ใช้ใช้ส่งไปก่อน แล้วก็แล้วก็อีกหนึ่งข้อที่ทุกคนเนี่ยควรจะต้องรู้นะครับก็คือไอ้คุณสมบัติเมื่อกี้เนี่ยมันจะสามารถสืบทอดไปยังไข่ของมันได้ สามารถนะก็คือมีโอกาสที่ skill พวกนี้เนี่ยจะสืบทอดไปยังไข่ของของมันได้นั่นเอง ก็คือเวลาสมมติว่ามันฟักไข่มา ยี่สิบ ใบ อาจจะมีสัก ห้า ใบหรือ สิบ ใบที่จะได้ skill ตัวนี้ออกมา ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกมอนมาผสมพันธุ์กันเนี่ยเราก็ควรที่จะเลือกตัวที่มันมี op skill ดีๆ ซึ่งเราเนี่ยจะเอามันไปผสมพันธุ์เพื่อเอาอนูบิสมาใช้งานใช่ไหมเราก็ควรที่จะเลือก op สำหรับสายทำงาน ซึ่งสายทำงานเนี่ยบ้างานเนี่ยมันจะทำให้ค่า sand เราลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งซึ่งสุยซึ่ง skill บ้างานเนี่ยมันจะทำให้ค่า sand เนี่ยลดลงช้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็น skill ที่จำเป็นสำหรับมอนสายทำงานนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาอ่าเจ้าตัวไดโนเสาร์ซึ่งอาการใช้ไดโนเสาร์สีฟ้ามาผสมพันธุ์เนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะมี debuff ทุกคนสังเกตดูช่อง skill ติดตัวตรงนี้นะครับ มันจะมี debuff เป็น skill สีแดงเรียกว่าเป็น skill ที่ไม่ไม่ดีอ่ะมันจะทำให้มอนเราทำงานได้แย่ลง อย่างเช่นตรงนี้มันมี skill debuff ก็คือตะกาติดตัวมาเอ่อ skill ตะกาเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือจะค่าความอิ่มเนี่ยมันจะลดเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวเนาะเพราะว่าเมื่อเราเลเวล สามสิบหก เนี่ย เราจะปลดเทคโนโลยีที่มีชื่อว่าโต๊ะผ่าตัด ซึ่งเจ้าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปเปลี่ยน skill การทำงานของมอนได้ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันตั้งเลเวล สามสิบหก ก็คือต้นเกมเนี่ยให้เราขยันจับมอนเยอะๆเนาะมันก็จะเลเวลมันก็จะขึ้นแบบว่าก้าวกระโดดเลย เอาละครับมาสู่ขั้นตอนการผสมพันธุ์กันเนาะแล้วผมก็จะเอาเจ้าน้องกระเบนที่มี skill ติดตัวเป็นบ้างาน Diet Master เนี่ยลงไปก่อน ซึ่งเจ้าน้องตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเมีย เราก็ต้องไปเลือกไดโนเสาร์สีฟ้าที่เป็นตัวผู้ ซึ่งเนี่ยตัวผู้หลายตัวเลย แล้วก็เมื่อเรากดน้องลงมาในฐานแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาที่เรียกว่าโพเดียมเนาะเพื่อที่จะเอาน้องเนี่ยยัดเข้าไปในฟาร์มขยายพันธุ์นะครับทิ่มไปเลยดื้อดื้อดื้อแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะขยายพันธุ์เนี่ยเราต้องสร้างฟาร์มขยายพันธุ์มันก่อน ซึ่งเจ้าฟาร์มขยายพันธุ์เนี่ยมันจะอยู่ที่เลเวล สิบเก้า นะครับ แล้วก็อ่าเมื่อเราเอาน้องเนี่ยมาใส่ในฟาร์มแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยไม่มีไม่ได้ ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้เนี่ยน้องมันจะไม่เกิดอารมณ์แล้วมันก็จะไม่สเปอร์เฮิมกันนั่นก็คือเจ้าเค้กอาหารที่มีชื่อว่าเค้กเนาะเราต้องเอาเค้กเนี่ยไปใส่ไว้ใน food box ของน้องก่อน ผมขอใส่สักสิบแล้วกันเนาะเพื่อว่าเอามาทดลอง วิธีการทำเค้กเนี่ยเราก็ต้องมี หม้อปรุงอาหารเนาะซึ่งเนี้ยเป็นเรียกว่าเวลต้นๆเลยที่เราต้อง craft เนาะมีหม้อปรุงอาหารแล้วก็เค้กเนี่ยวัตถุดิบที่มันต้องใช้ก็มีแป้งสาลีเบอร์รี่นมไข่น้ำผึ้งเนี่ยซึ่งเราสามารถที่จะไปฟาร์มก็ได้ หรือว่าเอามาปล่อยเป็นฟาร์มปศุสัตว์ตรงนี้ก็ได้นะครับซึ่งเจ้าฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยมันจะปลดล็อกให้เราตั้งแต่เลเวลห้าเลยนะครับก็คืออันนี้ซึ่งเผลอๆเนี่ยเราสามารถทำฟาร์มนมได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย ก็เดี๋ยวเรามารอดูน้องไดโนเสาร์กับกระเบนเนี่ยมันสเปอร์เดฮึมกันแล้วมันก็จะออกไข่มาเดี๋ยวเราค่อย เอาไข่เนี่ยไปฟัก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เจ้าอดูบิสกันหรือเปล่า เอาละฮะคุณผู้ดูในที่สุดเนี่ยเราก็ได้ไข่ของน้องมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรอไข่น้องเนี่ยไปฟักดูกันว่าเราจะได้เจ้าอนูบิสกันหรือเปล่า จิ้มไปวางไปและแล้วเราก็ได้เจ้าอนูบิสมาใช้งานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง skill ติดตัวของน้องเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ตรงโจทย์เนาะแต่ว่าพอใช้งานได้ถูๆได้ไถไปก่อนเนาะช่วงต้นเกม เพียงเท่านี้เราก็จะมีอนูบิสเอาไว้ใช้งานกันแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าที่ยังไม่รู้วิธีนี้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าในคลิปขาดตกบกพร่องตรงไหน หรือว่าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์มาไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ผมมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนถ้าเม้นต์นะนะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนอรุณสวัสดิ์ครับ